สวัสดีครับ TNN People Talk ในวันนี้นะครับจะมาดูทางด้านของพรรคมาตุภูมิกันบ้างนะครับเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสมัยรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมินะครับเป็นผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคมาตุภูมิขอต้อนรับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจำนันท์ครับ
ครับวันนี้ผมเช็คตามหน้าสื่อต่างๆเนี่ยประชาธิปัตย์เพื่อไทยหาเสียงกันเยอะแยะมีพื้นที่สื่อมากมายแต่ไม่ค่อยเห็นพรรคมาตุภูมิเท่าไหร่
ครับ
ช่วงนี้ทางพรรคทำอะไรอยู่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทางพรรคมาตุภูมิได้เตรียมการไว้
ครับ
นานแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าตั้ง 2-3 ปีมาแล้วเราได้เตรียมการในเรื่องของการเตรียมในวันที่จะถึงนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ 3 กรกฎาคมนี้
นะครับเราเตรียมไปนานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานของเราเนี่ยเรามีเป้าหมาย
ครับ
ในการที่เราจะหาเสียงไว้เรียบร้อยนะครับเป้าหมายต่างๆนั้นเราได้ พลอตของเราไว้เป็นเวลานานแล้วนะครับ
คือผมดูเนี่ย 18 พฤศจิกายน 52 เนี่ยท่านรับตำแหน่งเป็นประธานพรรคมาตุภูมิ
ครับ
นะครับจนถึงปี 54 ก็รับตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ครับ
ทุกอย่างเตรียมการไว้หมดแล้ว
เราเตรียมไว้ของเรานานแล้วนะครับ
สิ่งที่พลเอกสนธิกับพรรคเตรียมไว้นี่มีอะไรบ้างครับ
คือเราการเลือกตั้งเนี่ยมันก็คือเราทำยังไงถึงจะได้ให้ได้สส มากที่สุดที่ถูกไหม
ครับ
คือทุกคนมีเป้าหมายอันเดียวกันหมด
ครับ
นะครับอันนี้เราก็มีเป้าหมายของเราไว้เรียบร้อยนะครับแล้วสิ่งที่เราทำไว้เนี่ยเราวางเป้าหมายไว้ที่ภาคใต้ก่อนลำดับแรกนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามผมถือว่าอันนั้นเป็นส่วนที่เราได้ทำงานกันมานาน
ครับ
และประชาชนในพื้นที่ก็มีความเข้าใจว่าเรามีเจตนาอย่างไรกับประชาชน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำไว้ทางภาคใต้นานแล้ว
ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่ของ ทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ทาง พรรคมาตุภูมิได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานขึ้นมาเราทำงานในพื้นที่ในภาคกลาง
ครับ
ขึ้นไปทางภาคอีสานกับภาคเหนือเราได้เตรียมการในเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะทำไปนานแล้ว
ครับ
นะครับนั้นเราแบ่งเป็น2ส่วนฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเราทำงานทางภาคใต้14จังหวัดเราทำไป
ครับ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เป็นประธานพรรค
ครับ
นะครับในส่วนของ ทางศูนย์ประสานงานเนี่ยเราทำในกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางภาคอีสานภาคเหนือเราก็ได้เตรียมการอันนี้ของเราไว้ตั้งแต่ต้นตอนนี้ก็เดินไป
ครับ
คิดว่าเดินไปต่อเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ชัดเจนเท่านั้นเอง
อย่างนี้พลเอกสนธิกล่าวว่าพรรคมาตุภูมิเนี่ยคิดว่าจะได้สสกี่ที่นั่งครับ
คือเราจริงๆแล้วตอนแรกเราไม่ได้ประเมินไว้เยอะเลยนะฮะ
ครับ
เรากะว่าจะได้จากภาคใต้โดยเฉพาะนะครับ แต่พอมีการเปลี่ยนแปลง กฎหมายรัฐธรรมนูญในการเลือกตั้ง
ครับ
เป็นบัญชีรายชื่อทั้งประเทศ
ครับ
ความหวังเราเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ครับ
ซึ่งเราหวังไว้แต่น้อยนิดเมื่อแต่ก่อนนี้ขณะนี้เนี่ยเรามีความหวังมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยปรากฏว่าเราได้มีสสทางภาคอีสานเข้ามาอีกบางส่วนที่โคราชบ้างที่ชัยภูมินะฮะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งทั้งที่หนองคายอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะทำให้ภาพของเราตรงนี้
ครับ ครับ
มันมีโอกาสที่จะได้มากขึ้นสสตะวันออกก็มีทางชลบุรี
ครับ เห็นผมเห็นท่านให้สัมภาษณ์ท่านกะเอาไว้8
ตอนแรกเราก็มองไว้
ครับ
ไม่ถึงประมาณนี้ด้วยในช่วงแรกนะพอรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีสสอีกหลายๆส่วนก็ เข้ามาอยู่ในพรรคมาตุภูมิเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็ทำให้ความหวังของเรามันก็เพิ่มมากขึ้น ไปด้วยในขณะนี้
คือดูจากมุมมองของพลเอกสนธิส่วนตัวแล้วเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยได้เข้าไปในทำหน้าที่สสแน่นอน
เราก็พยายามนะครับผมก็ไม่จะไม่รับปากจะไม่ยืนจะไม่มั่นใจถึงขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนว่าจะมีความศรัทธาเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้
ครับ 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 อย่างนี้ดูแล้วเนี่ยผมดู ทางพรรคมาตุภูมิกับท่านพลเอกสนธิเนี่ยเตรียมการมานานแล้วตั้งแต่ปี52แล้ว
ครับ
นโยบายอะไรของพรรคที่จะเอาไปแข่งขันกับพรรคอื่นๆครับ
เรื่องของนโยบายเนี่ยนะฮะเราจริงๆนโยบายทุกพรรคนี่มีความใกล้เคียงกันหมด
ครับ ครับ
แต่ว่าทางพรรคมาตุภูมิเนี่ยได้หยิบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับพี่น้องประชาชนไทยในปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนำมาทำเป็น
ครับ
นโยบายเฉพาะขึ้น
ครับ
นะครับ 7-8 ข้อด้วยกัน
ครับ
ข้อแรกนะครับก็คือในเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ครับ
อันนี้เราหยิบมาเป็นประเด็นสำคัญในวันนี้เลยว่าพรรคมาตุภูมิเนี่ยจะแก้ปัญหาความขัดแย้งนี้ให้ได้นะครับเพราะพรรคเราเนี่ยเรายืนอยู่บนความเป็นกลาง
ครับ
เพราะเราจะไม่เรามองในระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องของการที่จะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันมีความรักมีความผูกพันกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือลักษณะของการปกครองที่เป็นพหุทางสังคมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่พรรคมาตุภูมิเนี่ยจะต้องนำตรงนี้เข้ามาใช้อย่างมาก
ครับ ครับ แปลว่าอะไรครับพหุทางสังคม
คือสังคมที่อยู่ร่วมกัน
ครับ
ในหลากหลายวัฒนธรรมประเพณีและเชื้อชาติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างของคนในทุกภูมิภาคเนี่ยเราจะต้องนำเข้ามารวมกันให้ได้
ครับอันนั้นคือสิ่งที่พรรคมาตุภูมิตั้งใจทำ
นั่นประการที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ในเรื่องประการที่สองก็คือในเรื่องของ ปัญหาเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำทางสังคม
เช่นยังไงครับ
ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเช่นเศรษฐกิจที่มีความแตกต่างคนยากคนจนเมืองไทยเรานี่นะ
ครับ
ต้องยอมรับว่าคนยากคนจนเนี่ยมีเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเขาพูดในเชิงทางด้านวิชาการเขาบอกในสภาวะที่ฐานสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย
ครับ
เป็นฐานที่เป็นคนยากคนจนส่วนใหญ่เนี่ยเรายังเป็นประชาธิปไตยเนี่ยยังเดินไปข้างหน้าลำบากมาก
ครับ
แต่ถ้าฉันใดมันเป็นรูปสามเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ครับ
แล้วตัดออกมาเป็นสามส่วนเนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางเนี่ยถึงจะไปเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้
ครับ
อันนี้มันเป็นจุดหนึ่งซึ่งทางพรรคมาตุภูมิเนี่ยจะ ยืนยันในการที่จะทำให้คนยากคนจนเนี่ยขยับฐานะขึ้นไปเป็นชนชั้นกลาง
ครับ ครับ
นะครับ
อันนั้นคือนโยบายของพรรคเชิญ
ครับคือเป็นวิธีการอันนี้มันเป็นหลักการก่อนนะแต่วิธีการจะทำยังไงต้องว่ากัน
ครับ ครับ
ถ้าเผื่อเราต้องการเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องทำคนยากคนจนเนี่ยให้เหลือน้อยลงให้เป็นชนชั้นกลางให้มากขึ้นอันนี้ประการ
ครับ
ในเรื่องเดียวกันเนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องของการศึกษาคนไทยเราเนี่ยมีสองอย่างที่ทำให้ความเป็นประชาธิปไตยเราเนี่ย ยังเดินไปแบบกระท่อนกระแท่นอันที่สองก็คือประเทศเราไม่นำไปสู่การเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเสียที
ครับ ครับ
เพราะสองอย่างนี้ การศึกษาของประชากรทั้งประเทศ
ครับ
สองฐานะทางเศรษฐกิจดังนั้นสองตัวเนี่ยเป็นนโยบายอันหนึ่งที่ทางพรรคมาตุภูมิต้องทำให้ได้
ครับอันนั้นเป็นนโยบายของพรรคมาตุภูมิที่ มีอันอื่นอีกครับ
อีกประการนะครับก็คือว่าในเรื่องของ ด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ทางพรรคมาตุภูมินี่มีความสัมพันธ์นะครับ กับประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศทางด้านตะวันออกกลางนี่ค่อนข้างมาก แล้วเราก็มีสสบัญชีรายชื่อท่านหนึ่งซึ่งเขาจบมาจากทางด้านของ
ครับ
ประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็ทำธุรกิจอยู่ในประเทศทางด้านของซาอุดิอาระเบีย
ครับ อืมครับ
คนนี้ซึ่งเป็นคนที่ ในทั้งอียิปต์เองแล้วก็ทั้งซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยรู้จักดีนะครับท่านอาจารย์ภักดีมาแอซึ่งท่านขณะนี้ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญที่ทำธุรกิจอยู่กับประเทศตะวันออกกลาง
ครับ ครับ ครับ
คนนี้เขามีความสัมพันธ์กับผู้นำหลายๆประเทศในตะวันออกกลาง
ครับ
นั้นเราจะจัดระบบเศรษฐกิจระหว่างไทยกับตะวันออกกลางในสมัย
ครับ
เราจะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดสินค้าหรือเป็น แหล่งตลาดของ
ครับ
อะไรตลาดการค้าที่จะทางด้านการเกษตรจะส่งไปยังตะวันออกกลาง
ครับ
นะครับอันนี้เราต้องทำอย่างนี้ให้ได้
ครับ
เพราะว่าคนตะวันออกกลางเนี่ย เขาไม่มีเรื่องอาหารการกินพวกนี้
ครับ
นะฉะนั้นเราจะต้องทำบ้านเราเนี่ยเป็นตลาด
ครับ
แล้วเราก็นำไปส่งขายในตะวันออกกลางเราจะนำแรงงานกลับไปสู่ตะวันออกกลาง
ครับ
เราจะไปซื้อ น้ำมันเนี่ยมาจากตะวันออกกลางมาขายบ้านเราซึ่งมันจะถูกกว่าปกติ
ครับ
นะครับแล้วการลงทุนระหว่าง ระหว่างไทยกับทางด้านตะวันออกกลางนี่เราต้องเพิ่มให้มากขึ้น
ครับ
นี่เป็นอันหนึ่งที่เราถือว่าเราจะขยับเขยื้อนในเรื่องของ การติดต่อความสัมพันธ์กับตะวันออกกลางนี่ให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
ครับ อันนี้คือนโยบายของพรรคมาตุภูมิทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรามาถึงทางด้านของการเมืองไทยบ้าง
ครับ
พรรคมาตุภูมิเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นพรรคขนาดใหม่
ครับพรรคใหม่
ขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก คิดว่ามุมมองของพรรคเนี่ยอยากจะร่วมงานกับประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการเมืองเนี่ยจะไม่บ่งชี้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
เราเป็นพรรคเล็กเนี่ยจริงๆเราก็มีนโยบายของเรา
ครับ
นะครับนโยบายไม่ได้มีเท่าที่พูดถึงนี่นะ
ครับ
นโยบายในเรื่องของการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาเรื่องยาเสพติด
ครับ
ดังนั้น ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเป็น เรื่องที่เรื่องเป็นนโยบายของพรรคเนี่ย
ครับ
เราจะไปรวมกับพรรคใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเพื่อไทยไม่ว่าจะประชาธิปัตย์เราต้องเอานโยบายของเราเนี่ยเข้าไป
ครับ
คุยกันว่าเราจะสามารถผสมผสานกันได้อย่างไรทั้งสองพรรค
ครับ ครับ
พรรคไหนที่จะรับเราได้บ้างอันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ
ครับ
จุดที่สองก็คือในการที่เราจะร่วมกับพรรคใดเนี่ย
ครับ
นะฮะเราต้องยอมรับว่าทางพรรคนั้นเนี่ยเขาต้องการตัวเลขจากเราไหม
อืม
เพราะมันเมืองคณิตศาสตร์นะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์แน่นอนสองพรรคนี่จะต้องแข่งกัน
อืม
พรรคประชาธิปัตย์จะบวกกับใครพรรคเพื่อไทยจะบวกกับใครทำอย่างไรให้เสถียรภาพของทางการเมืองมันเข้มแข็ง
ครับ ครับ
เราเป็นพรรคเล็กๆพรรคใหม่เนี่ย
ครับ
ตรงไหนที่เขาต้องการเราบ้าง
ครับ
นะครับแล้วจะไปมีประโยชน์กับการรวมและทำให้ซีกนั้นที่จะตั้งรัฐบาลมีความเข้มแข็งก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
ครับ
ประการที่สามก็คือ
ครับ
คณะกรรมการบริหารพรรคของเราเนี่ยเห็นด้วยกับการที่จะไปรวมกันตรงไหนไหมอันนี้เป็นจุดสำคัญ
อืม
ในสามประเด็นเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันขึ้นอยู่กับสามประเด็นที่เราต้องรวมกัน
ครับวันนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามาตุภูมิเนี่ยรวมกับประชาธิปัตย์อาจจะไม่มีอะไรแปลกใจเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเพื่อไทยวันนี้ผมดูคุณยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์
ครับ ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ บอกว่าจะมาดูว่าหลัง19กันยายนนะครับ
อืม
จะทำอะไรได้บ้างที่แก้ไขแล้วเป็นไปตามหลักนิติธรรม
อ่าฮะ
การส่งสัญญาณมาแบบนี้เนี่ยคือถ้าเราย้อนไป19กันยายน แน่นอนครับผมเห็นท่านเป็นจริงๆผู้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่10กว่าวันก็ได้ นะครับจะมีความลำบากใจในการทำงานกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับนักการเมืองทุกคนที่มาบริหารประเทศเนี่ย
ครับ
เราต้องมองกันเรื่องของประเทศมาก่อน
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าเผื่อเรามองถึงเรื่องของคนมาก่อนเนี่ยปัญหา
ครับ
การต่อต้านความขัดแย้งกับความรู้สึกของประชาชนมันก็จะตามมา
อืม
ปัญหาที่ตามมาต่อไปคือการปกครองก็จะลำบาก
ครับ
ดังนั้นความสงบเรียบร้อยบ้านเรามันก็จะไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
นะครับดังนั้นการที่จะมาเป็นผู้ปกครองประเทศเนี่ยคนคนนั้นจะต้องมีความเป็นกลางและทำทุกอย่างผลประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมืองเป็นหลัก
ครับ ตอนนี้ท่านมั่นใจว่าท่านอาสามาเนี่ยเป็นกลางเพื่อประสาน
ครับ เพื่อไม่ได้เป็นการเพื่อทำนโยบายของเราเนี่ยต้องการเห็นความรักความสามัคคีของคนทั้งประเทศ
ครับ แต่ว่าถ้าผมดูอย่างนี้นะครับช่วงที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหาการออกมาเถียงกับทางกองทัพ เช่นคุณณัฐวุฒิกับพันเอกสรรเสริญ คิดว่าท่านในฐานะที่เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกเข้าไปเนี่ยจะเป็นกาวใจ หรือดูตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมง่ายขึ้นไหมครับ
คือเราไม่ได้คิดถึงว่าเราจะเป็นอะไรนะ
ครับ
ก็มันจะเป็นกาวใจของความขัดแย้งของคนสองกลุ่ม
ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องพวกนี้เราอย่ามาคิดเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
คนที่มีความคิดไม่เหมือนกันก็เป็นเรื่องของบุคคลอย่าเอามาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือมาเกี่ยวกับเรื่องของภาพใหญ่ของประเทศผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่น่าจะเอามาคำนึงถึงให้เกิดเงื่อนไขกับคนที่ฟัง
ครับ ครับคือท่านคิดว่าอดีตผ่านแล้วผ่านเลย
นะมันก็ผ่านไปนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องบุคคล
ครับ
อย่าเอามาปนแล้วไม่ให้เกิดภาพทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมมันเกิดปัญหาเลยแต่ผมว่าอย่ามาสนใจกับมันดีกว่า
ครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะครับแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่สังคมตอนนี้ตั้งคำถามแน่นอนครับตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการเทขายหุ้นเยอะนะครับเป็นการสะท้อนถึงกระแสการเมืองหลังการเลือกตั้งว่าจะเป็นยังไงช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกับพลเอกสนธิกันต่อนะครับมาดูมุมมองของท่านหลังการเลือกตั้งสักครู่เดียวครับ
SCB เพิ่มให้
3 เท่า เฮ้ยมันกลับมาใหม่แล้ว ตอนนี้มันดีกว่าเดิมด้วย จ่ายดีมีเพิ่มวงเงินสำรอง 30% ตรงนี้เนี่ยโอ้มันจูงใจมาก เราขยายตัวได้อีกนะ เปลี่ยนจากมดกลายเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆได้เลย ไม่ต้องเลือกแล้วไปเลย
วงเงิน 3 เท่า จ่ายดีมีเพิ่ม Ford Focus Sport Plus เครื่องยนต์ Duratec 2.0 849,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Ford Feel the difference.
พวกเรามาตามหาความฝันในเมืองใหญ่ ฝันว่าลูกอีสานคนหนึ่งจะเติบโตขึ้น
แล้วเมื่อใดสิมาหาล่ะคุณยายแฮงคิดฮอด
ฝันว่าจะทำให้ชีวิตของคนในครอบครัวเราดีขึ้น
อย่าดื้ออย่าซนกับแม่เด้อลูก
เออพ่อเป็นจั่งใดอะพ่ออย่าเฮ็ดงานหลายเด้อ
ฝันที่เราจะได้เป็นในสิ่งที่ฝัน
นะสงกรานต์ส่งเงินไปให้ดอกเด้อ
ฝัน ที่จะทำให้ฝันของใครอีกคนเป็นจริง พวกเราต้องไกลบ้าน ไกลพ่อแม่พี่น้อง แต่มีบางสิ่งที่ทำให้พวกเราไม่เคยไกลกัน
ณเดชน์ เมื่อบ้านเด้อบ้านเขากำลังมวนเลยเด้อ
True Move มุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ขยายสัญญาณคุณภาพ เพิ่มศักยภาพการโทรทั่วไทย และครอบคลุมทั่วอีสาน ให้คนไทยโทรหากันได้ทุกที่ แม้อยู่ไกลกัน Move ไกลให้ชีวิตใกล้กัน
นี่เราป๊อปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ ป๊อปตัวจริงต้องไก่ป๊อป CP ใครก็ชอบแพ็คละ39 บาท ไก่อบซอสก็มี
กลับมาTNN People Talk ในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับพลเอกสนธิบุญยรัตกลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมินะครับเมื่อสักครู่ผมทิ้งท้ายไว้นะครับว่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์นะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการเทขายหลักทรัพย์ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยที่วิจัยที่ปรึกษาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs Credit Suisse Morgan Stanley โบรกเกอร์ต่างชาติเนี่ยแนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุนในไทย เพราะสถานการณ์การเมืองอาจจะไม่แน่นอนท่านคิดว่าหลังจาก3 กรกฎาคมไปเนี่ย จะมีความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นไหมครับ
ผมคิดว่า ผลการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดนะครับ
ครับ ครับ
คนที่มาเป็นรัฐบาลทุกคนผมยืนยันว่าทุกคนก็ต้องการที่จะบริหารประเทศให้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ฉะนั้นผมยังมั่นใจว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลเขาต้องการทำให้สร้างเสถียรภาพให้กับประเทศแน่นอน
ครับ ถ้าผมให้พลเอกสนธิวิเคราะห์นะครับถ้า
ครับ
เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
สถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นยังไงครับ
ก็ขึ้นอยู่กับทางเพื่อไทยเอง
ครับ
ถ้าเผื่อว่าขึ้นมาแล้วตั้งใจในการที่จะปรองดองสร้างความสงบเรียบร้อยนะครับสร้างเศรษฐกิจสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนผมว่าทุกอย่างก็จบ
ครับ
ผมยืนยันว่าจบ
ถ้าประชาธิปัตย์
ก็ต้องคิดแบบเดียวกัน
ครับ
คิดแบบเดียวกัน นะครับ
ครับคือผม
เพราะฉะนั้นทางพรรคเพื่อไทยเองก็ได้พูดมาเสมอว่าในการพูดเป็นผู้ปกครองนี่ถ้าเผื่อว่ามีเจตนาในการที่จะปรองดองเขาก็ยอมรับได้นี่ผมก็ว่าคิดว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ปกครองต้องการทำเพื่ออะไร
ครับ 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 ครับคือมีคำพูดที่ว่าอันนี้ผมย้อนไปนิดนึงนะครับเป็นเรื่องเก่าแต่ว่ามีการตั้งประเด็นว่าหลัง19กันยายนผ่านมา5ปี
ครับ
สมัยนั้นมีรัฐบาลรักษาการพลเอกสุรยุทธ์รัฐบาลแรกนะครับ1ปีหลังจากนั้นมีอีก3รัฐบาล
ครับ
สมัยของท่านสมัครท่านสมชายแล้วก็ล่าสุดท่านอภิสิทธิ์
ครับ
ท่านคิดว่า3รัฐบาลที่ผ่านมายังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่าครับ
คืออย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าคนที่เป็นรัฐบาลต้องมีเจตนา
ครับ
และมีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยด้วยความตั้งใจจริง
ครับ ผมก็สังเกตที่3รัฐบาลที่ผ่านมาดูเขาก็ตั้งใจจริงเหมือนกันแต่ท่านคิดว่าขาดตรงไหนไป
คือการปกครองเนี่ยนะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกซีกถูกไหม
ครับ ครับ
เมื่อเรามาเป็นรัฐบาลสมมติว่าผมเป็นรัฐบาล
อ่ะ
ผมจะทำตัวเองยังเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิอยู่ไม่ได้
ครับ
ผมต้องเป็น ผู้ปกครองที่ปกครองทุกพรรคการเมืองทุกคนทุกกลุ่มด้วยความเป็นธรรมถ้าเผื่อเรายังมีความรู้สึกว่าเราเป็นพรรคมาตุภูมิอยู่เนี่ย
ครับ
ไอการแข่งขันระหว่างพรรคเนี่ยมันเกิดขึ้นเราไม่ควรจะเข้าไปเป็นพรรคมาตุภูมิเราควรจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหม
เห็นคุณชัยชิดชอบบอกว่าพลเอกสนธิเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ใครก็เป็นได้ครับเยอะแยะไปถ้าเผื่อคนคนนั้นมีความตั้งใจจริงในการที่จะทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง
ครับ
นะครับเพราะปัญหามันอยู่ที่ว่าเราถ้าเผื่อเราตั้งใจทำให้บ้านเมืองเนี่ยผมว่ามันไปได้ทุกคนเป็นได้หมด
ครับอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยพลเอกสนธิท่านมีความตั้งใจจริงในการจะมาทำงานด้านการเมืองสมมุติถ้าท่านได้ร่วมรัฐบาลด้วย จะทำอะไรครับ
ก็ประการแรกก็คือนโยบายของเราที่เราได้กำหนดไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ข้อแรกที่พูดถึงเรื่องของการปรองดองการทำให้เกิดความรักความสามัคคีนี่เป็นสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่ต้องเร่งทำ
ครับ
เพราะถ้าสิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นมาเนี่ยสังคมประเทศมันก็จะไม่มีทางประสานกันได้มันจะเกิดรอยร้าวไปเรื่อยๆ
อืม
อันนี้เป็นจุดสำคัญเมื่อสังคมมันเป็นอย่างนี้การเมืองมันก็เดินไม่ได้
ครับ
เมื่อการเมืองเดินไม่ได้เศรษฐกิจมันก็จะเป็นอย่างที่ คุณชมนันท์พูดมาตะกี้นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเรื่องสังคมกับสร้างเรื่องการเมืองให้มันไปด้วยกันดีๆซะก่อนเศรษฐกิจมันถึงจะไปได้อันนี้เป็นจุดสำคัญ
ครับ ครับ ตอนนี้มีหลายคนพูดถึงการปลองดองมากเลยครับที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกสนธิเนี่ยท่านได้ไปคุยกับฝ่ายไหนมามั่งหรือเปล่าครับว่าจะสร้างความปลองดองสามัคคียังไงบ้างผมเห็นชาติไทยพัฒนาก็พูด
ครับ ครับ
นะครับทางด้านของคุณยิ่งลักษณ์เองก็อยากจะไปขอคำแนะนำจากผู้บัญชาการทหารบก นะครับตัวท่านเองเนี่ยมีข้อแนะนำอะไรที่เป็นรูปธรรมไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการปรองดองนี่ผมมองที่เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
มันจะปรองดองกันได้เนี่ยมันมีใครที่จะคุยกันได้บ้าง มันจะแค่กี่คน
เช่น
นี่มันเป็นจุดอันหนึ่งที่เราต้องมองไม่ใช่ว่าเอาใครแต่ใครเข้ามาคุยกันเนี่ยแล้วทุกคนเนี่ยไม่ได้คุยกันไปที่ตรง หัวใจของการทำให้เกิดการปรองดอง
ครับ
อันนี้เป็นจุดสำคัญ
มันจะมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือเหมือนกับพลเอกสนธิอยากให้ทุกคนปลองดองกัน แต่ว่าไม่มีใครอยากเข้ามาเดินเข้ามาคุยด้วยอย่างนั้นจะทำยังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ตรงว่าคนที่จะเป็นที่จะไปมีส่วนในการปรองดองเนี่ยมีศักยภาพมีอำนาจแค่ไหน
ครับ
อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับถ้า
ครับ
คนที่ไม่มีศักยภาพเลยทำยังไงคนก็ไม่มาร่วมในการพูดคุยหรือเจรจาด้วย
อืม
งั้นต้องมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะทำให้เกิดมีความเป็นจริง
ครับ
งั้นคนที่ไม่มีศักยภาพพอมันก็เหมือนกับความเลื่อนลอยในการที่เขาไปมีส่วนในการเจรจาทำให้เกิดความสงบเรียบร้อย
ครับ คือพลเอกสนธิท่านมองว่าตัวท่านเองเนี่ยมีศักยภาพพอในการที่จะสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นไหม
ไม่ผมพูดถึงหลักการในการจะสร้างความปรองดอง
ครับ ครับ
ผมไม่ได้พูดถึงตัวผมนะผมพูดถึงหลักการในการที่จะปรองดอง
ครับ
นั้นคนที่จะไปปรองดองที่จะเป็นประธานในการปรองดองหรือเข้าไปสู่ในการทำให้เกิดความสงบมันต้องมีศักยภาพคนนั้นต้องมีศักยภาพมีอำนาจเพียงพอ
ครับ ครับงั้นผมเรียนถามท่านตรงๆว่าจุดยืนของ พรรคมาตุภูมิ
ครับ
กับท่านเองเนี่ย
ครับ
ถ้าร่วมรัฐบาล
ครับ
จะทำอะไร จุดยืนแท้ๆเลยครับ
ก็คือ ผมต้องหยิบนโยบายมาพูดกัน
ครับ
นะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการปรองดองเรื่องของความสามัคคี
ครับ
อันที่สองในเรื่องของปัญหาภาคใต้เราต้องแก้ให้ได้
ท่านเห็นด้วยกับนโยบายรัฐปัตตานีของพลเอกชวลิตไหมครับ
ผมมองว่า ทำอย่างไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
การปกครองของเราที่เป็นอยู่ณวันนี้เนี่ย นะณวันนี้เนี่ยการกระจายอำนาจที่เป็นไปตามโครงสร้างของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นไปได้
ครับ ครับ ที่จะทำ
นะผมเห็นมันเป็นไปณวันนี้เนี่ย
ครับ
การรูปแบบการปกครองณวันนี้เนี่ยมันเป็นไปได้มันดีอยู่แล้วในการแก้ปัญหาภาคใต้
ครับ
ถ้าไปเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในรูปแบบอื่นเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่แน่ใจว่ารูปแบบคำที่ว่ารัฐปัตตานีมันเป็นอย่างไรแต่ผมมองเห็นว่าอย่างเงี้ยมันก็ไปได้อยู่
ครับ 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 ท่านคิดว่าพอได้อยู่ แต่ถ้าสมมติ
ครับ
พรรคมาตุภูมิได้รับเลือกแต่ไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านไหมครับ
ก็แน่นอนฮะแน่นอนก็ต้องเป็น
แล้วถ้าเป็นฝ่ายค้านท่านจะ ชูนโยบายอะไรเป็นพิเศษ
คือจริงๆในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวรัฐบาลเนี่ยเขาคุมเสียงข้างมาก
ครับ
ด้วยหลักการต้องฟังเสียงข้างน้อยด้วย
ครับ
ไม่ใช่เอาแต่เสียงข้างมากแล้วก็ทำตามเสียงข้างมากแล้วไม่ฟังเสียงข้างน้อยไม่ใช่ประชาธิปไตย
คือที่ผ่านมาดูแล้วไม่ฟังเสียงข้างน้อย
อันนี้มันเป็นปัญหาไงมันเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการพัฒนาประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ยมันไม่เดินไปสู่ความสำเร็จสักครั้งหนึ่ง
ครับ ครับอันนี้คือ เป็นฝ่ายค้านก็สามารถช่วยทำงานได้เหมือนกัน
มันก็เราก็ต้องเสนอแนะแนวคิดของเราไปแต่รัฐบาลก็เห็นว่าเราดีและเป็นประโยชน์
ครับ
ของเราดีรัฐบาลเห็นเป็นประโยชน์เอาของเราไปทำความสำเร็จอยู่ที่รัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องมองนะครับอันนี้เป็นธรรมดา
ในส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนอยากรู้เนี่ยคือว่าหลังเลือกตั้งใครเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ต้องดู ว่าจะมีความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นอีกทีอันนั้นประเมินกันอีกทีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
งั้นผมถามท่านตรงๆลึกๆเลยครับ อาจจะต้องขออนุญาตนะครับทหารเองเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไร ที่จะทำรัฐประหาร
ผมมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ไม่ เอื้ออำนวยต่อการที่จะทำอย่างนั้น
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าประชาชนเนี่ยเป็นส่วนในการตัดสินใจให้กองทัพเนี่ยคิดจะทำอะไร
อืม
แต่ณวันนี้ ไม่ใช่เวลานั้น
ครับ
นะครับไม่ใช่เวลานั้น แต่ก็เพียงแต่ว่าเป็นข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอันหนึ่งว่า
ครับ
ผู้ปกครองเนี่ย จะปกครองบ้านเมืองต้องปกครองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและก็เป็นธรรมในการปกครองถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยประชาชนจะไม่พอใจ
ครับ อืม
ถ้าประชาชนไม่พอใจเนี่ยผู้ปฏิวัติไม่ใช่ทหารประชาชนจะปฏิวัติ
ครับ
เมื่อประชาชนปฏิวัติเนี่ยทหารก็ต้องอยู่ข้างประชาชน
ครับ
ผมมองในหลักการของความเป็นจริง
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นที่เรียกว่า Flower Revolution ที่ในประเทศฟิลิปปินส์
อันนี้แปลว่า
ประชาชนปฏิวัติ
อืม
เองเพราะรัฐบาลมีปกครองนั้นสร้างความไม่เป็นธรรมมีการโกงกินและคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
จนกระทั่งประชาชนเขารวมตัวกันขึ้นมา
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้การปฏิวัติไม่จำเป็นทหารที่ต้องทำประชาชนทำเองก็ได้
ครับ ครับแต่ท่านมองว่าตอนนี้เงื่อนไขเนี่ยยังไม่ใช่
ณวันนี้เงื่อนไขในการปฏิวัติไม่ใช่
แต่ผมเมื่อกี้ผมจับคำพูดท่านมาได้นิดนึงครับถ้าผู้นำเนี่ยมีความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
ทหารก็จะอยู่ของทหาร
จริงๆแล้วทหารในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะจะต้องแยกออกจากการเมือง
ครับ อืม
รัฐบาลมีหน้าที่สร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพ
ครับ
เพื่อให้กองทัพนั้นมีความเข้มแข็งในการปกป้องอธิปไตยในการรักษาทรัพยากรดูแลปัญหาต่างๆเมื่อรัฐบาลต้องการจะใช้
ครับ
นี่คือหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลกองทัพ
ครับ
แล้วกองทัพเขาจะอยู่ของเขา อย่าไปดึงกองทัพเข้ามา
อืม
ถ้าดึงกองทัพเข้ามามันจะเกิด เกิด
คืออย่าให้การเมืองไปแทรกแซงกองทัพ
อย่าไปแทรกแซงกองทัพอย่าไปดึงกองทัพมาถ้าไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นเหตุการณ์อย่างที่ทุกคนกำลังมองอยู่
ครับคือตอนนี้ก็คือการเมืองก็การเมืองไป
การเมืองก็การเมืองไปการทหารก็การทหารไป
ผมขออนุญาตเรียนถามท่านครับ ในการแต่งตั้งผบ.ทบ.
ครับ
หรือผู้บัญชาการเหล่าทัพใครมีอำนาจแต่งตั้ง
ครับ ที่จริงแล้วก็คือนายกรัฐมนตรี
ครับ มีผู้แต่มีอำนาจ
เป็นผู้นำทูลเกล้า
ครับ แต่โดยหลักของหลักจะเป็นการอาวุโสและความสามารถมากกว่า
มันอยู่ที่ทางรัฐบาลจะเป็นผู้มอง
ครับ
นะครับโดยธรรมเนียมของกองทัพนั้นมีว่าหนึ่งอาวุโสขีดเขาจะมองเรื่องขีดความสามารถแล้วก็มองเรื่องอาวุโส
ครับ
ขีดความสามารถและอาวุโสมันจะตามด้วยความเหมาะสมในนั้นมันจะรวมกันออกมานะครับอันนี้มันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ได้ครับวันนี้ก็ได้ทราบข้อมูลจากท่านพอสมควรนะครับตอนนี้ผมจะให้เวลาท่านประมาณสัก2นาทีในการที่3กรกฎาคมครับ ให้ออกมาร่วมสร้างประเทศไทยใหม่มากาเบอร์26พรรคมาตุภูมิเชิญเลยครับ
ครับ ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ วันที่3กรกฎาคมเนี่ยถือว่าเป็นวันตัดสินประเทศอีกทางหนึ่งในการก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยจริงๆทางพรรคมาตุภูมิเองก็มีความตั้งใจครับในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการเข้ามาบริหารประเทศทุกคนที่เป็นสมาชิกของพรรคมาตุภูมิเนี่ยเราเป็นคนที่ผมยืนยันครับว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมเรามีความรัก ในชาติบ้านเมืองเนี่ยเป็นที่สุดในชีวิตนั้นเราออกมาทำงานในคราวนี้เนี่ยเรา เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆครับได้กรุณาครับเลือกพวกเราครับพรรคมาตุภูมิเบอร์26ครับ
ครับก็วันนี้นะครับได้ข้อมูลจากคุณเอกสนธินะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับวันนี้ทางรายการเองต้องขอขอบคุณ Samsung Smart TV ครับประสบการณ์ใหม่ของทีวี3มิติและความบันเทิงออนไลน์วันนี้ผมและพลเอกสนธิต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Samsung Smart TV ประสบการณ์ใหม่ของทีวี3มิติและความบันเทิงออนไลน์